สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญหลวงพ่อกลั่นปีพศ 2553 กัน นะครับ รุ่นนี้มีการจัดสร้างทั้งหมด 7 เนื้อนะครับ เนื้อทองคำ 28 เหรียญ เนื้อเงิน 500 เหรียญ เนื้อเงินลงยากรรมการ 25 เหรียญ เนื้อนวโลหะ 1,000 เหรียญ เนื้อทองแดง 3,000 เหรียญ เนื้อทองเหลือง 2,000 เหรียญ เนื้ออัลปาก้า 1,000 เหรียญนะครับจำนวนจัดสร้างน้อยนะ ไม่เยอะนะครับ ที่เห็นนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินกรรมการ นะครับ ไม่มีจำหน่ายนะครับ ในตอนนั้นไม่มีจำหน่ายนะครับ เป็นการแจกจ่ายให้กับ กรรมการที่มาช่วยงาน ในวาระนั้นๆนะฮะ ก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินธรรมดาขอโทษครับ ก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับ ความพิเศษก็จะลงยาและจำนวนการสร้างมี 25 เหรียญนะครับ ความแตกต่างนะเวลาดูนะครับ จะมีการตอกโค้ดไว้ใต้ฐาน นะ2ตัวนะครับ เป็นโค้ดตะวันจันเสี้ยวนะฮะเห็นไหมฮะ จะตอกไว้ก่อนที่จะลงยานะครับนี่นะเห็นนะ นะครับ
When mistakes are high at work, your tone matters.
แล้วก็ด้านหลังเนี่ย
Grammarly's advanced tone suggestions can
ด้านหลังจะตอกโค้ดอีก2ตัวนะครับ
writing just the right confident tone, you can meet any challenge to move your project forward.
เนี่ยเห็นนะฮะ เป็นยัน นี่นะครับ 1ตัวนะครับ2ตัวยันทออัตโตนะ นี่ นะอยู่ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ
Grammarly's advanced tone suggestions can help you find just the
แล้วก็จะมีการตอก เลข ตัวเลขเนี่ยขอบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นตัวเลขที่เรียงกันนะครับ เป็นเลขมงคลนะ เป็นเลขมงคล จะตอกแต่ละเหรียญไม่เหมือนกันนะครับ ตอกคละกันไปนะครับ แล้วก็จะมีตอกตัวกอไก่ ตรงหัวเหรียญนี้นะฮะ เห็นไหม เห็นนะ
Grammarly's advanced tone suggestions
นะครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยนะครับ ยาไม่แตกเลย
tone to close that important
นะครับ สียาสวยนะครับ จะเป็นยาแดงน้ำเงินนะครับ
Yes, getting the tone just right can help
นะ พุทธศิลป์ทรงเสมานะครับ ด้านบนก็จะระบุพศการสร้าง รูปหลวงพ่อกลั่นนั่งเต็มองค์
Download Grammarly today.
นะครับ ด้านหลังก็จะระบุวาระการสร้างนะครับ ตั้งกองทุน ปฏิสังขรณ์อุโบสถ นะครับนะอันนี้น่าจะได้เป็นวิทยาทานแก่ทุกท่านนะครับ เพื่อไปเจอ นะเหรียญนี้ถือว่าสวยนะครับ นะ โอเคครับ หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์กับพี่ๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ